โฟร์ ศกลรัตน์โพสต์ย้อนวัย สิบแปด ปีเจอ ธามไท แซวแรงเจอช็อตฟีลคืน ทำเอาแฟนๆฮือฮากันสนั่นอินสตาแกรมสำหรับนักร้องนักแสดงสาว โฟร์ ศกลรัตน์ที่ล่าสุดเล่นกับเทรนด์ภาพ เอ ไอ โพสต์ภาพคู่ของตัวเองในเวอร์ชั่นวัย สิบแปด ปี และปัจจุบันมาเปรียบเทียบกันพร้อมเขียนแคปชั่นว่า สิบแปด จงเติมคำในช่องว่าง งานนี้นอกจากแฟนคลับที่พากันคอมเมนต์ชมความน่ารักอย่างสนุกสนานแล้วยังมีอดีตแฟนหนุ่ม ธามไทเทเมเตอร์ เข้ามาแซวว่า ลูกโตเชียว ทำเอาบรรยากาศคึกคักขึ้นอีก แต่ดูเหมือนโฟจะไม่ปล่อยผ่านง่ายๆ เพราะเจ้าตัวรีบตอบกลับทันทีว่า และเมื่อไหร่ธามไทจะโต กลายเป็นโมเมนต์ช็อตฟีลที่เรียกรอยยิ้มและเสียงฮือฮาจากแฟนๆในคอมเมนต์แบบถล่มทลาย โดยในคอมเมนต์ก็มีแฟนๆเข้ามาร่วมแซวเพียบอาทิ จับกันอีกสักรอบได้ไหม แรงมากกก และรีบโตแล้วมาคบกันนะ บอกเลยว่าแม้จะเลิกรากันไปแล้ว แต่เคมีการหยอกล้อของ โฟร์ ธามไท ก็ยังคงทำเอาแฟนๆแอบคิดถึงวันวานลุ้น return กันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว